โรงเรียนบ้านโคกสะอาดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ตั้งอยู่หมู่ที่หกตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่หนึ่งงาน ยี่สิบ ตารางวา โรงเรียนบ้านโคกสะอาดก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิสัยทัศน์โรงเรียนคุณธรรมนำความรู้มุ่งสู่คุณภาพผู้เรียน ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านโคกสะอาดบริหารงานโดยผู้อำนวยการปริยาพรเชียงเครือ ข้อมูลบุคลากร หนึ่ง นางสาวปริยาพรเชียงเครือผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาด สอง นางนภัสนันจูหมื่นวัย สาม นางรักเร่ วงนารา สี่ นายลัทธพลวงศกุลเกียรติ ห้า นางสาวนิสรนวชัย หก นางสาวธนัยนันท์ภูจอมจิต เจ็ด นางสาวสลินติดมีผิว แปด นายไพโรจน์ศรีหโบราณ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบห้า คนแบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน ยี่สิบ คน และระดับประถมศึกษาจำนวน หกสิบห้า คน โรงเรียนบ้านโคกสะอาดมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ผลงานที่ภาคภูมิใจโรงเรียนบ้านโคกสะอาดโดยโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมายอาทิเช่น การแข่งขันวาดภาพระบายสีรางวัลระดับเหรียญทอง เข้าร่วมการแข่งขันคิดเลขเร็ว การแข่งขันเสนาะสารอ่านทำนองเสนาะรางวัลระดับเหรียญทอง เข้าร่วมการแข่งขันคิดเลขเร็ว เข้าร่วมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ เข้าร่วมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานปล่อยมือรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานยิงยางรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันจักสานไม้ไผ่รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันคำคมรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันสืบคันลองท่องจำบทอาขยานรางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทชายรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทชายรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเนและทดสอบการสะกดรอยรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันประติมากรรมรางวัลระดับเหรียญเงิน และทั้งหมดนี้คือโรงเรียนบ้านโคกสะอาด